เสาร์อาทิตย์ก็ต่อภาษีได้ เดี๋ยวธัญญาจะพาเพื่อนไปต่อภาษีในห้างกันนะคะ ไปดูกันไป ไปเลย อันยอง สวัสดีค่ะ คุยเรื่องประกันให้เป็นเรื่องง่ายสไตล์ธัญญาไก่นะคะ อันยองเซโย เมื่อคืนดูซีรีส์เกาหลีเยอะไปหน่อยอินอินนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้ว ใกล้ปีใหม่ก็ช่วงปีใหม่นะคะ ก็จะมีหลายๆคนเพื่อนๆที่จะต้องขับรถกลับบ้านต่างจังหวัดกันใช่ไหม ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วล่ะว่ารถเรามีความพร้อมที่จะเดินทางต่างจังหวัดหรือยัง เรื่องเครื่องยนต์ธัญญาไม่รู้นะ แต่ว่า ถ้าเรื่องเจอด่านเนี่ย มันจะต้องมีอยู่อย่างหนึ่งคือภาษีรถนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเราเจอด่านหรือว่าตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาขอตรวจเนี่ยแล้วรถเราไม่ได้ต่อภาษี เรามีความผิดนะ เราโดนปรับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะออกเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดเนี่ยเราจะต้องมาต่อภาษีรถกันก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ เผื่อว่าถ้าเราไปจอดรถที่ไหนยังไงแล้วเกิดแบบมีการขโมยรถหรือความไม่ปลอดภัยเนี่ยภาษีตัวนี้มันก็จะช่วยเราได้นะคะ ค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก วันเสาร์เนี่ยจะไปต่อภาษีที่ไหนล่ะ ขนส่งก็ปิดใช่ไหมคะ รู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องลางานไปแล้ว ไม่ต้องลางานไปให้ทันก่อนบ่ายสามนะคะ ตอนนี้เขามีต่อในห้างแล้วล่ะ แล้วจริงๆนะ ในห้างเนี่ยเขาก็มีมานานมากแล้ว ถ้าพูดถึงก็น่าจะเป็นสักเป็นสิบปีแล้วนะคะ สารที่จะต้องใช้ในการต่อภาษีมีอะไรบ้างนะคะ ก็ธัญญาพูดหลักๆนะคะว่าทางที่เราจะไปต่อในห้างเนี่ย มันไม่ใช่ทางเลือกเดียวนะ ที่จะไม่ไปขนส่ง คือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปต่อที่ตามเคาน์เตอร์เซอร์วิสไปรษณีย์นะคะ หรือจะเป็นร้านที่เขารับต่อ ภาษีรถ ก็มีเยอะแยะนะคะ เพียงแต่ว่าคือ ที่อื่นเนี่ยบางทีเนี่ย มันก็จะมีข้อจำกัดเช่น เราไม่อยากทิ้งเล่มรถเราอะไว้ให้กับเขานะคะ หรือต่อแล้วมันต้องรอเวลา อย่างเช่นไปรษณีย์อย่างเงี้ยก็จะต้องรอสักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันเซฟเอ่อเคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆเนี่ยนะคะ จริงๆก็คือเซเว่นนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะก็จะเป็นเซเว่นนะคะ ก็จะต้องรอเวลา สำหรับวัยรุ่นใจร้อนอย่างธัญญานะคะ ไม่รออยากได้ต้องไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปที่ห้างกัน ห้างเนี่ยที่กำลังจะไปเนี่ยก็จริงๆเนี่ยมันมีหลายสาขานะ แต่ไม่ได้ว่ามีทุกห้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ไปเนี่ยจะต้องดูก่อนว่าเราใกล้ตรงไหนมากที่สุดที่เขามีนะคะ ทีนี้เนี่ย เคาน์เตอร์ที่เขารับแบบเนี้ยมันก็จะต้อง หนึ่งเป็นรถส่วนบุคคล หรือ เอ่อ เป็นรถยนต์ปกติธรรมดานะคะ ถ้าเป็นรถบรรทุกรถพ่วงหรือรถอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าพวกนั้นน่ะมันจะเป็นรถพิเศษนะคะ ก็สองเลยอ่ะก็คือ จะต้องไม่ขาดต่อทะเบียนเกินหนึ่งปีนะคะ ถ้าเกิดว่าเกินเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดของมันแล้วนะคะ แต่ถ้าเอาแบบจริงๆบางทีเนี่ย มัน ธัญญาเคยเจอนะ คือเคยไปต่อให้กับพี่ที่รู้จักกันอะไรเงี้ยสองปีเนี่ยก็ยังต่อได้ แต่คือเพื่อนๆรู้ไหมว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยภาษีหรือทะเบียนรถเนี่ยหมดเกินสามปีนะคะ ทะเบียนเราอ่ะจะถูกอายัดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความผิดเต็มๆเลยนะคะ เราก็เสียค่าปรับด้วย บางทีเนี่ยทะเบียนขออายัดไปแล้ว เราต้องไปขอป้ายใหม่ทำอะไร ซึ่งมันยุ่งยากมาก เราจะต้องไปเอารถไปตรวจสภาพใหม่นะคะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำให้มันแบบเป็นไปตามกฎเกณฑ์หรือว่าเป็นไปตามเวลาดีกว่านะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาดูแล้วล่ะว่าอ่ะแล้วการต่อภาษีรถเนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยเราจะต้องมีแน่นอนนะคะลายเล่ม เล่มทะเบียนรถหรือว่าเขาจะเรียกว่า รายการจดทะเบียนรถยนต์นะคะ จะเป็นตัวจริงก็ได้ แต่ว่าถ้าอย่างแบบบางคนที่รถยังไม่ยังไม่ยังผ่อนไม่หมด ยังติด leasing อยู่หรือติด finance อยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้สำเนาทะเบียนรถเนี่ยไปต่อได้นะคะ วันนี้วันเสาร์แต่อยากจะต่อภาษีขึ้นมาอย่างนั้นเลยนะคะ มันก็จะมีวิธีหนึ่งก็คือ แกะป้ายภาษีหน้ารถเนี่ยแหละค่ะ ภาษีทะเบียนนะที่มันจะเป็นแบบกรอบสี่เหลี่ยมมีสีนะคะ แล้วก็จะมีแบบเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยป้ายแบบเนี้ยนะคะอ่ะ เอาไปใช้ต่อภาษีได้ คือเรามีเจตนาแล้วอะที่จะต่อภาษีอะพี่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องให้แหละนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นตัวที่แบบระบุ เลขและเลขทะเบียนและรายการต่างๆนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ที่จะต้องมี ธัญญาเคยคุยไปแล้วเนาะเมื่อ อี พี แรกๆนะคะ ก็คือสำเนาพรบ หรือหางพรบนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็เราก็ใช้ตัวหางพรบหน้าตาก็จะเป็นแบบเนี้ยคือฉีกมาแล้วนะ พรบมันจะเป็นแผ่น เอ สี่ นะคะ แผ่นกระดาษ เอ สี่ ทีนี้เวลาเราใช้เนี่ย ถ้าเราใช้ตัวจริงนะคะ หางตัวจริงจะมีแถบสีเงินๆตรงนี้ อันเนี้ยเราใช้แค่หางได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เราไม่มีหางมันอะหาหาแบบหากระดาษแถบเงินไม่เจอนะคะ เราก็อาจจะโทรไปที่บริษัทประกันหรือว่าศูนย์ ดูแลตัวแทนนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ อ่าที่นี่แหละค่ะอ่ะพอเสร็จปุ๊บนะคะ ก็เป็นกระดาษ เอ สี่ ยาวๆแบบนี้ ถ้าเป็นรถที่อายุ การใช้งานเกิน เจ็ด ปี มันจะต้องมีใบตรวจสภาพรถยนต์ หรือที่เขาเรียกว่าใบตลอนะคะ แต่ทีนี้คนจะสับสนมากเลยอ่ะ พอบอกว่า เจ็ด ปี อ้าว พอปีที่ เจ็ด ปุ๊บ ไปตรวจรถ บางคนพอเสร็จปุ๊บปรากฏพอไปตรวจเสร็จปุ๊บปรากฏว่าไม่ต้องใช้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคำจำกัดความของรถเกินเจ็ดปีเนี่ยสำหรับธัญญานะธัญญาจะพูดง่ายๆเลยก็คือ รถตั้งแต่แปดปี ไปนะคะ คือนับจากอะไรวันที่เราได้ป้ายทะเบียนอะเราได้รายการเล่มรถมาเนี่ยนะคะ นับหนึ่ง เช่น ปี ห้าหก สองห้าห้าหกนะคะ ก็ห้าหกนับหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม อ่า เนี่ย ปีนี้ปีต่อหกสามใช่ไหมคะ เข้าแปด เพราะฉะนั้นเนี่ย แปด ต้องตรวจค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ด อ่า ถ้าเจ็ดแบบนี้ไม่ต้องตรวจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำสูตรธัญญาไก่เลย ก็คือรถแปดปีถึงจะตรวจสภาพรถนะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ถ้าตรวจสภาพรถเราก็ไปที่ร้านตลอค่าตรวจก็ประมาณสัก สองร้อย สองร้อยกว่าบาทอะไรแบบเนี้ย สามร้อยก็มีนะคะ แล้วแต่ร้านนะคะ แล้วก็อาจจะมีบวกแวตค่าบริการอะไรไปนะคะ ค่ะ ตรวจตลอเสร็จเรียบร้อยนะคะ สามอย่างเนี้ยก็เอามาใช้ได้แหละ แต่ทีนี้คือ ตรงนี้พูดในกรณีที่ว่ารถทั่วไปใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเป็นรถ ติดแก๊ส หรือเขาเรียกติด แอล พี จี อย่างเงี้ยนะคะ ติดก๊าซธรรมชาติ C อะไรนะ เอ็น จี วี นะคะ พวกเนี้ย จะต้องมีการนำรถเนี่ย ไปตรวจรับรองการติดตั้งแก๊สก่อนนะคะ ถึงจะต่อได้นะคะ เอ๊ะ แล้วเราจะเตรียมเงินยังไงนะคะ เงินค่าภาษีเนี่ย จริงๆ ปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้า คือนับนะ ตั้งแต่ว่าครั้งแรกจนถึงครั้งที่ห้านะคะ ค่าภาษีมันจะเท่ากันทุกปีนะคะ ยกเว้นว่าคุณจะไปติดถังก๊าซระหว่างทางแบบนี้มันก็จะได้ลดลงนะคะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะคะ ก๊าซหมายถึงก๊าซ เอ็น จี วี นะ เพราะ แอล พี จี เนี่ยรัฐไม่ได้ส่งเสริมนะคะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ารถเป็นทั่วไปเลย แล้วก็ประมาณ ห้า ปีคงที่ ปีที่หกจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เจ็ด แปด เก้า ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดสมมติเอาง่ายกว่านี้นะ ตอนนี้ขนส่งก็จะแบบอำนวยความสะดวกให้ง่ายขึ้นด้วยการที่ว่ามีลิงก์นะคะ ให้เช็คได้ก่อนที่จะ ไปต่อ เราจะได้เตรียมเงินไปให้พอดีนะคะ ไม่ขาดไม่เกินไม่เหลือ ค่ะ ธัญญาเลือกที่ใกล้บ้านก็คือ Big C Extra ลาดพร้าวสองนะคะ อยู่ใกล้ๆก็คือถ้าอันนี้ก็จากปาก จากปากทางลาดพร้าวอ่ะ ยูเนียนมอลล์นะคะ แล้วก็ตรงมา ก่อนถึงแยกรัชดาตัดลาดพร้าวอะค่ะ ก็คือจะมี Big C Extra ใหญ่ๆอยู่ ที่นี่ถือว่าโอเค นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเราต่อภาษีเสร็จปุ๊บเราก็ถือโอกาสซื้อของเข้าบ้านด้วย นี่พกถุงผ้ามาด้วยเห็นไหม แล้วก็ร้อน <laughs> ก็ ตึกนี้นะคะ เราก็เดินเข้ามาเลย แล้วเราก็เห็นเลยเคาน์เตอร์เล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ชำระภาษีรถวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น แต่จะให้ดีก็อยากจะให้มาสักประมาณสี่โมงเย็นก็พอ เพราะว่า พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะได้แบบมีเวลาเคลียร์งานนะคะ ก่อนห้าโมงพี่เขาจะได้กลับบ้าน แล้วก็สาขาใน Big C Extra นะคะ ก็จะมีลาดพร้าว รัชดา รามอินทรา สุขาภิบาลสาม แจ้งวัฒนะ สำโรง อ่อนนุช เพชรเกษม บางปะกอกนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่ วันนี้มาคนเดียวเหรอคะ
มาสองคน
อ๋อ อันนี้หนูใช้อันนี้ต่อนะคะ
ใช้พรบ
เออค่ะ
มีพรบ
นี่ค่ะ
รถอะไรคะ
รถเก๋งค่ะ
ทิ้งอย่าไปทิ้งนั่นนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาเอาไปปลอมข้างใน
อ๋อได้ค่ะ
เพราะว่ามันมีแล้ว
อ๋อค่ะ ก็คือจะไปใส่แฟ้มไว้
ถ้าหนูไม่ไม่ไม่ใช้อะไรอย่าไปทิ้งแบบเป็นแผ่น
ได้ค่ะ
คนจะเอาไปขีดปลอม
อ๋อค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ แต่ทีนี้เรามาดูกันว่าเราต่อภาษีมาแล้วเราจะได้อะไรบ้างนะคะ ค่ะ หนึ่งเลยอ่ะ เราจะได้ใบติดหน้ารถมาแล้วแหละ หนึ่งอันนะคะ สองเลยเนี่ยก็คือใบเสร็จรับเงิน จริงๆอ่ะแอบกระซิบนะ คือจริงๆแล้วอ่ะ ธัญญาน่ะเอาสำเนาทะเบียนรถมา แต่ธัญญาอยากจะให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเราไม่มีจริงๆฉุกเฉินจริงๆอ่ะเราจะใช้ใบนี้ได้ไหม ธัญญาก็เลยลองยื่นให้ดูก่อน จริงๆพี่เขาก็รับนะคะ เพียงแต่ว่าพี่เขาก็จะถามรายละเอียดแล้วก็คีย์นิดนึงเพื่อว่าพิสูจน์ว่าเราเป็นเจ้าของรถจริงไหมนะคะอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใบเสร็จที่ได้มาเมื่อกี้เราไม่ได้ใช้เล่มทะเบียนรถ ถ้าเกิดว่าเราใช้เล่มทะเบียนรถตัวจริงอะนะคะ ด้านด้านหลังเล่มอะพี่เขาจะปริ้นให้เราเป็นเป็นบรรทัดหนึ่งว่าเรามีการมาต่อภาษีแล้ว ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้เอาเล่มรถมานะคะ ธัญญาแนะนำคือให้เก็บใบเสร็จรับเงินตัวเนี้ยเก็บไว้ก่อน เพื่อเป็นหลักฐานว่าปีนี้เรามาต่อแล้ว เกิดสมมุติว่ามันหายหรือระบบมีปัญหาอะไรยังไงเนี่ย เราอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะมีตัวเนี้ยเอาไว้อ้างอิงนะคะ สิ่งที่สองเลยก็คือเห็นไหม ท้ายใบเนี่ยมันจะมีบอกเราด้วยว่า ภาษีอะหมดเมื่อไหร่แล้วภาษีอะปีต่อไปอะจะจ่ายเท่าไหร่ เราจะได้เตรียมเงินมาถูกที่ธัญญาคุยไว้ก็คือว่าเห็นไหมว่า อัตราการเสียภาษีเนี่ยมันคือสามารถดูจากหน้าเว็บได้นะคะ มีลิงก์ให้ดู แต่ทีนี้เกิดสมมุติว่า ลิงก์มันไม่ดีเน็ตล่มหรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถดูตรงนี้ได้นะคะ ทีนี้กรณีถ้าเป็นรถที่ ครบเจ็ดปีนะ แล้ว เอ่อกำลังจะครบแปดปีหรืออะไรเงี้ย ตรงเนี้ยเขาจะมีเขียนโน้ตไว้อะว่าจะต้องนำใบตรวจสภาพรถอะมาด้วย เพราะฉะนั้นท้ายตรงเนี้ยมันก็จะมีข้อความสำคัญอยู่ พอเราได้รับมาเสร็จปุ๊บอ่านนิดนึง พออ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะคุ้นๆและปีหน้าเราจะได้คุ้นๆจำได้อะไรแบบนี้นะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปติดหน้ารถอ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมง่ายจะตาย คือธัญญาน่ะก็เอาเล่มมานั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าอยากจะทำให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีเล่มตัวจริงนะคะ ไม่มีสำเนาทะเบียนรถมาเนี่ย เราจะสามารถต่อภาษีได้ยังไงนะคะ แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต่อภาษีเสร็จเรียบร้อย เราเจอเล่มตัวจริงแล้วนะคะ เราก็เอาเล่มตัวจริงเนี่ยค่ะ แวะมาที่เคาน์เตอร์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์มาให้พี่เขาอะสแตมป์ไว้ด้านหลังเพื่อเป็นระบุยืนยันการต่อภาษีที่ถูกต้องนะคะ ทางที่ดีเนี่ยในเล่มเนี่ยเราก็ควรจะมีสแตมป์ไว้มันมันดีที่สุดนะคะ ขอโทษนะคะเมื่อกี้ไม่ได้เอาเล่มมาพอดีมีเล่มมาด้วยค่ะ จะให้ช่วยปริ้นด้านหลังให้ด้วย ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วเรามาปรับสมุด พูดง่ายๆก็ up book อะค่ะ คล้ายๆเหมือนเรามาแบงค์นะคะ ทีนี้ธัญญาขอแถมนิดนึง ไหนๆเราพูดถึงเรื่องเล่มภาษีรถ เล่มทะเบียนรถนะคะ พอเราได้เล่มมาแล้วนะคะ ตรงนี้เขาจะมีเขียนว่าลงชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์ แนะนำว่าให้เซ็นชื่อไว้นะคะ เซ็นชื่อของตัวเราอะค่ะที่เป็นเจ้าของรถ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าใครเอาเล่มไปเนี่ย เราเราเซ็นไว้ก่อน เขาจะปลอมลายเซ็นเราอะยากในการที่จะเอาไปทำขายรถหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เซ็นไว้อย่างเงี้ย ใครหยิบเจอไปปุ๊บอย่างเงี้ย ไปปลอมลายเซ็น และเสร็จไปปลอมบัตรประชาชนไปปลอมไปปลอมเอกสารการเป็นตัวตนของเราเนี่ย เขาก็สามารถที่จะไปขายได้นะคะ อันนี้คือเป็นการกันไว้ดีกว่าแก้ อย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ ต่อภาษีง่ายนิดเดียว วันไหนเรามาห้างเราก็ต่อได้นะคะ วันนี้ธัญญาก็อยากจะฝากสาระความรู้ตรงนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ต่อภาษีนะคะ รีบมาต่อนะคะ สิ้นปีปีใหม่เราจะได้ใช้รถอย่างปลอดภัย แล้วก็อุ่นใจสบายใจนะคะ ฝากเพื่อนๆแชร์ด้วย แล้วกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะคะ ธัญญาจะเอาเรื่องราวอย่างเงี้ยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยมาคุยมาเล่าให้ฟังนะคะ ใครที่เคยลองใช้บริการต่อภาษีแล้ว พิมพ์เข้ามานะคะ ว่าเคยไปใช้ที่ไหนแล้วรู้สึกยังไงนะคะ แล้วมาคุยกันค่ะ บ๊ายบาย